เห็ดผึ้งข้ามครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานนี่พี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหน่อยมันยังแบบลายอยู่ครับนี่ ปกไว้ก่อน เพราะขั้นมั่นใจว่าจะเป็นเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งหวานครับมันเกิดแกมกันนะครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มีนาครับปีหกหก บ่ได้ลงคลิปโดนเติบพี่น้องหลังจากพ่อผมเพิ่นได้เสียชีวิตลงกระทันหัน โดยภาวะโรค ไข้ติดเชื้อชนิดแบบรุนแรงพี่น้องติดเชื้อเลือดแบบรุนแรงเราเป็นไข้สองมื้อทนแล้วก็เสียชีวิต ก็เลยได้จัดงาน ตั้งแต่วันที่สิบสามพุ่นละพี่น้อง เหมือนเฮ็ดที่ปลูกไว้แต่ข้าวก่อนที่เว้าให้ฟังอันเฒ่าบ่แล้วล่ะพี่น้องบ่ได้ลงมาเบิ่ง บัดนี้เห็นรอบใหม่เขาลงมาเมื่อวานก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับกำลังเกิดก็มี ไปครับไปลุ้นกันพี่น้อง พี่น้องดอกแรกแหกมานเฮา เป็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเขาพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาครับเห็ดผึ้งเขาอีกชนิดหนึ่งหลังดำๆดอกแรกแหกมานครับ เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้องอันนี้เห็ดผึ้งหวานนะครับเด้อว่ามีเห็ดผึ้งขม รสชาติเพิ่นจะหวานครับบ่ขม <coughs> จะต่างจากเห็ดผึ้งขมนะครับแต่หน้าตาดอกเพิ่นคล้ายๆกันครับ ครับใต้ท้องดอกเพิ่นจะขาวๆเนี่ยนะครับ ดอกหน่อยเพิ่น บ่ใหญ่เด้อ สูนละ สูนก็สิได้เอาละพี่น้อง อีกดอกนึงครับ อู้ขาแบบใหญ่ อีกดอกนึงครับโอ้ดอกนี้ดอกใหญ่แห้งพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ เห็ดผึ้งหวานครับ เห็ดผึ้งข้ามครับพี่น้อง มาบายเดี๋ยวสิไปซี่ข้ามๆครับเห็ดชนิดนี้ เห็ดผึ้งหวานพี่น้องดอกหนึ่ง ดอกหน่อยมันอยู่แบบลายนี่ครับนี่ไม่มี ปกไว้ก่อน บ่ขั้นมั่นใจว่าสิเป็นเห็ดผึ้งขมหรือเห็ดผึ้งหวานครับเพื่อเกิดแกมกันนะครับ เห็ดขาวดินครับพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานอีกครับพี่น้อง เฮ้ยอยู่นี่มีดอกเดียว พุ่นนะอุ้ยงามคัก ว่ามันเห็ดผึ้งขมบ่แม่นเด้อพี่น้องนี่เด้อเห็ดผึ้งหวานครับ ดอกปกติสีม่วงๆสิแล้วครับแต่ไต่ท้องมันจะขาวนะครับเนาะ ว่ามันใจซิมเมืองก็ได้พี่น้องซิมเห็ดสดนี่บ่เบื่อพี่น้อง คิดว่าเป็นเห็ดผึ้งนี่บ่น่าจะเบื่อครับ เห็ดผึ้งหวานมีกันเด้อพี่น้องดอกบานเต็มที่เพิ่นครับ ครับ ลักษณะดอกบานเพิ่นสิเป็นแบบนี้แหละครับนี่ เห็ดผึ้งหวายครับพี่น้อง อันนี้ออกรสขมพี่น้องมันบ่ขมแห้งขมขมขมไข่ๆกับหวายพี่น้องแต่เพิ่นเห็ดผึ้งหวายครับ ที่จริงเพิ่นจะเป็นเห็ดดอกใหญ่เด้อพี่น้องแต่เพิ่นบ่ค่อยสมบูรณ์ครับ กลางทางเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งหวายครับ เห็ดผึ้งหวายพี่น้อง ครับ พี่น้องเป็นเงาอยู่ <coughs> จะแม่นวางง้อง้อเหยียบหักพี่น้อง นี่ได้เห็ดผึ้งหวานครับ นะโอ้พี่ตัดขาที่หลัง หมดกระไรครับ เห็ดผึ้งข้ามครับพี่น้อง เห็ดผึ้งขมครับพี่น้องตัวนี้ ขมอยู่ข่าครับ เจ้าพี่น้องอีดอกหนึ่งนี่หกหก กอหญ้าแฝก ขมอยู่ข่าเนาะครับเนาะ ขมครับพี่น้อง อันนี้เป็นขมอยู่ข่าครับ น้ำไม้คลายขึ้นก็เห็ดผึ้งหวานว่าหันพี่น้อง หันบ่มีคนละชนิด สรุปเห็ดกันครับพี่น้อง <coughs> เนี่ยครับยอดเห็ดของเรานะครับพี่น้อง เห็ดเผิงรวมๆครับเห็ดเผิงหวานเห็ดเผิง <coughs> เขาก็มีดอกหนึ่งเห็ดเผิง เห็ดเผิงอีหยังล่ะ <laughs> อันเห็ดเผิงข้ามเนาะครับเนาะพี่น้องส่วนมากก็หลายเห็ดเผิงหวานนะครับเห็ดเผิงหวานก็มีน้อยหนึ่งครับเห็ดเผิงขมก็สองสามดอก ครับถ้ามาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อไปน้ำพอครับเนาะ พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องดูกันอีกว่าสิเฮ็ดสิออกอีกหลายบ่ เฮ้ครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ